สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Kin G แล้วอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ Lamine Yamal ร่าง TOTS ผมเล่นเป็นเม็ดส้มเลเวล 30 ไปดูแต้มสกิลที่ผมอัพครับ แต้มสกิลที่ผมอัพความคล่องแคล่ว 3 point การเลี้ยงบอล 1 point แล้วก็ล้อมดอยเตอร์ 1 point แนะนำแต้มสกิลนะครับ อันดับแรกผมให้ความคล่องแคล่วนะครับ อันดับ 2 ผมให้การเลี้ยงบอลนะครับ อันดับ 3 ก็คือการส่งบอลนะครับ พลังงาน 4 ดาวครึ่ง ท่าสกิล 4 ดาว ตำแหน่งที่เล่นได้ RW LW ไปดูค่าพลังที่ boost ให้ครับ ค่าพลังที่ boost ให้การเร่งความเร็วบวก 25 เป็น 190 การเลี้ยงลูกบวก 5 เป็น 172 การควบคุมบอลบวก 5 เป็น 170 ความว่องไวบวก 30 เป็น 200 ปฏิกิริยาบวก 25 เป็น 175 การทำประตูบวก 10 เป็น 166 การคุมตำแหน่งบวก 10 เป็น 154 การโหม่งบวก 10 เป็น 105 ไปดูคุณสมบัติกันครับ คุณสมบัติยิงปั่นโค้งเหนือชั้น และยิงไซด์ก้อย work rate อัตราการบุกสูง อัตราการตั้งรับปานกลาง ส่วนสูง 180 เซน น้ำหนัก 65 กิโล เท้าที่ถนัด ซ้าย 5 ขวา 4 สัญชาติสเปน ไปดูราคากันครับ ถ้าราคาของ Lamine Yamal ร่าง TOTS เม็ดแดงก็อยู่ที่ 3,620 ล้านครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ 3,280 ล้านครับ แล้วไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดไว้ทั้ง Head to Head และโหมด Manager ครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Lamine Yamal ร่าง TOTS ความเร็วผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ความเร็วก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งได้เร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เร็วมากๆเลยนะครับ การยิงไกลผมให้ 8 ครับ การยิงไกลก็ถือว่ายิงไกลได้ค่อนข้างดีนะครับ ลูก power shot ก็ยิงค่อนข้างดีครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงไกลหรือยิงลูก power shot ได้ดีครับ ลูกยิงปั่นโค้ง ผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ยิงลูกยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยครับ วอลเล่หรือลูกจังหวะเดียว ผมให้ 10 เต็ม 10 ครับ ยิงลูกวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงลูกวอลเล่หรือยิงลูกจังหวะเดียวได้ดีมากๆเลยครับ การหาช่องผมให้ 9 ครับ การหาช่องก็ถือว่าหาช่องได้ดีนะครับ หาพื้นที่หาตำแหน่งได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่หาช่องได้ดีเลยครับ การส่งบอลผมให้ 9 ครับ การส่งบอลก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีเลยนะครับ ทั้งส่งบอลสั้นและส่งบอลยาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีเลยนะครับ ทั้งส่งบอลสั้นและส่งบอลยาวนะครับ นี่คือความรู้สึกหลังเล่น Lamine Yamal ร่าง TOTS นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการเล่น Lamine Yamal ร่าง TOTS นะครับ โหมด Head to Head หรือโหมด Manager ถ้าจะให้เด่นจริงๆก็เด่นที่ Head to Head มากกว่านะครับ โหมด Manager ก็เล่นได้ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เด่นมากนะ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ แต่ที่เด่นๆจริงๆก็คือ Head to Head สักมากกว่านะครับตัวนี้ ราคา ก็ถือว่า ราคา เป็นราคาที่แรงมากๆเลยนะครับ เม็ดแดงก็อยู่ที่ 3,600 กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ 3,200 กว่าล้านนะครับ ถ้าจะให้ ซื้อผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ ถ้าเป็นแลกแต้มอาจจะ ดีกว่านะครับ ถ้าจะถามจุดเด่นของตัวนี้ ผมว่า ความเร็ว ยิงปั่นโค้งและวอลเล่นะครับ เป็นตัวที่ เร็วมากๆเลยนะครับ ทั้งสปีดต้นและสปีดปลายก็ถือว่าวิ่งได้โคตรเร็วเลยนะครับ แล้วก็ยิงลูกยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆนะครับ เป็นตัวที่ยิงปั่นโค้งได้ดีมากๆเลยนะครับ ยิงลูกวอลเล่หรือลูกยิงจังหวะเดียวคือดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็น 3 อย่างที่ มันเด่นจริงๆนะครับ เด่นเลย ที่ผมเล่นหรือสัมผัสเล่นกับตัวนี้มานะครับ ก็ ความเร็วยิงไกลแล้วก็ ลูกยิงวอลเล่นะครับ ก็ถือว่าเป็น 3 อย่างที่ เด่นมากๆของตัวนี้นะครับ จุดเสีย ผมให้เป็นสภาพร่างกายนะครับ แล้วก็สมดุลนะครับ เป็นตัวที่บางนะครับ ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็สมดุลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แอบล้มง่ายไปหน่อยนะครับ ก็เป็น 2 อย่างที่ จุดเสียของตัวนี้นะ ตัวนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็สมดุลไม่ค่อยดีนะ ล้มบ่อยนะครับ ล้มง่ายนะครับ ที่เหลือก็ ผมว่าก็ดีหมดนะ ตัวนี้ก็พลิ้วด้วยนะครับ พลิ้วเล่นท่าได้ ดีนะครับ ค่อนข้างคล่องแคล่วเลยนะครับ คล่องแคล่วพลิ้ว แล้วก็ยิงคมนะครับ ยิงไกลก็พอใช้ได้นะครับ แต่ยิงลูกยิงปั่นโค้งหรือ ลูกยิงจังหวะเดียวหรือวอลเล่คือทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวปีก หน้าปีกขวาที่ ผมว่าก็เล่นได้ดีมากๆนะครับสำหรับ แพทนี้ก็เป็นตัวที่ เล่นดีมากๆนะครับ ถ้าจะเอามาเล่น Head to Head โดยเฉพาะตัวนี้ก็เหมาะนะ ตัวนี้เหมาะเลยครับ มี ทั้งความเร็วแล้วก็ความพลิ้วคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ยิงค่อนข้างคมนะครับ ยิงลูก ปั่นโค้งคือดีมากๆ แล้วก็ยิงลูกวอลเล่ดีนะครับ ลูกยิง power shot หรือยิงไกลก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งนะสำหรับผมก็เป็นตัวที่เก่งเลย ถ้าจะให้ซื้อหรือแลกผมว่าแลกน่าจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าแลกก็เป็นกิจกรรม TOTS นะครับ ก็ ยังเหลืออีก 7 วันนะ ก็ตัวนี้ก็ประมาณ 1,000 แต้มในลีกลาลิก้าสเปนนะครับ 1,000 แต้มก็ถือว่า ผมว่าก็โอเคนะ โอเคเลยกับ 1,000 แต้มกับ Lamine Yamal ร่างนี้นะครับ ก็สำหรับผมก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่เก่งเลย เป็นปีกขวาที่เร็วพลิ้วแล้วก็ยิงคมนะครับ จุดเสียก็เป็นสภาพร่างกายแล้วก็สมดุลนะ ที่แอบล้มง่ายแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะครับ แต่ที่เหลือก็ดีหมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kin G ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ